สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานในภาคใต้จังหวัดระนองครับ หลังจากที่โทรศัพท์มีปัญหาเข้าโหมดสลีปโดยบ่ทราบสาเหตุ ผมก็เพิ่งกู้คืนกลับมาได้ และทำการกู้คลิปขึ้นมาได้บางส่วน ก็ถึงขั้นจิตตกไประยะหนึ่งเลยทีเดียวครับ ดีใจที่ได้โทรศัพท์คืนมานะครับ คลิปนี้ก็เป็นประเพณีอุปสมบทของชาวพุทธ ที่มีนาคกำลังแห่รอบมณฑปหลวงปู่เบี้ยว ตามประเพณีของชาวกะเปอร์ณวัดธรรมาวุฒารามอำเภอกะเปอร์ครับ ก็มีนาคกำลังแห่ขบวนหาคนครับ จากสามหมู่บ้าน เพิ่นก็มาแต่ละหม่องกันนะครับ เป็นนาคชาวอีสานสี่นาคหรือสี่คน อีกหนึ่งคนก็เป็นนาคชาวใต้ เป็นประเพณีร่วมกันของชาวอีสานกับชาวใต้ที่มีประเพณีร่วมกันตามปกติของที่นี่นะครับ กัลยาณมิตรจากทุกๆฝ่ายก็มาร่วมกันแห่นาค ท่ามกลางอากาศที่ร้อนสุดๆของเดือนเมษา ปีนี้ถือว่าร้อนที่สุดที่เคยสัมผัสมาครับ ทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวใต้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน เพิ่นก็ร่วมแห่นาค ด้วยความปิติยินดีกลมกลืนกันจนเบิ่งบ่ออกนะครับว่าไผเป็นชาวใต้ไผเป็นชาวอีสานครับ ก็ถือว่าเป็นความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างแนบแน่นสนิทในวัฒนธรรม ของพ่อแม่พี่น้องชาวใต้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน ที่มีร่วมกันมาโดนแล้วนะครับ อากาศก็สิร้อนพอสมควร แต่ทุกคนก็บ่ย่อท้อ ร่วมกันแห่นาครอบโบสถ์และโห่เป็นระยะระยะ ซึ่งตามปกติแล้ว งานแห่นาคเพิ่นมักฟ้อนมักรำเต้นม่วนๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันเต้นบ่ไหวครับ ร้อนอีหลี เอาแค่ย่างรอบโบสถ์สามรอบก็ง่อมเป็นแถวๆเลยครับ
ไอ้ขึ้นมาให้หมดก่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าอย่าอย่าเพิ่งยออย่าเพิ่งวานอย่าเพิ่งวาน
ตามประเพณีงานบวชสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือการโปรยเกล็ดนาค หรือบางท่านก็เรียกว่าโปรยกาลพฤกษ์นะครับ ซึ่งข้างในก็สิห่อเหรียญบาทเหรียญห้าบาท หรือว่าเงินแบงก์ ตามที่เจ้าภาพเพิ่นสิจัด เพราะโดยว่ามีความเชื่อว่าเป็นเงินมงคลที่ผู้ออกบวชสละแล้วซึ่งทรัพย์สินของมีค่า เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์การสละทรัพย์สินนั่นเองนะครับ และอีกอย่างก็คือการตบขอบประตูโบสถ์ด้านบน ด้วยความที่ว่านาคถูกแบกเข้าโบสถ์ อาจจะเผลอเฮ็ดให้หัวนาคกระแทกขอบประตูโบสถ์ด้านบนจากความคึกคะนองและสนุกสนาน ระหว่างนั้นนะครับ อาจจะบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นบวชบ่ได้จะทำให้เสีย ฤกษ์การบวชอย่างสิ้นเชิง จึงแก้เคล็ดโดยการให้นาคตบขอบประตูโบสถ์ก่อนอย่างน้อยให้รู้ว่ากำลังเข้าโบสถ์ครับ นี่ก็คือเป็น อุบายของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณโบราณนะครับ คนอีสาน YouTube ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพระบทใหม่ทุกๆรูปนะครับ ขอให้บุญกุศลที่ร่วมกันนำมาซึ่งความอิ่มเอิบทางจิตใจ มีพลานามัยแข็งแรง มีอายุวรรณะสุขภละ ธนสารสมบัติบริบูรณ์บ่ขาดบ่จนครับ
หนึ่งสอง
หยังอ่ะ หยัง
มาทางนี้